สวัสดีครับวันนี้นะครับ BigChorn นะครับจะมาอัปเดตนะฮะสำหรับเจ้า Aveo คันสีเขียวนะครับที่ผมได้เกริ่นไปแล้วนะว่าผมทำแอร์ทั้งระบบเลยนะครับ ต้องย้ำเลยนะครับว่าทั้งระบบเลยนะครับ เปลี่ยนคอมแอร์นะครับเป็นของยี่ห้อวินนะครับ นะฮะซึ่งเป็นยี่ห้อที่บอกว่าเขา ว่ามันดีมากรองจากตัว เอ่อของแท้นะครับ แล้วก็ท่อใหม่นะครับท่อแอร์สองเส้นนะท่อเล็กท่อใหญ่นะครับแล้วก็เอ่อพวกวาล์วต่างๆนะครับแล้วก็ตู้ด้วยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยแอร์เนี่ยก็เย็นเจี๊ยบเลยนะครับผม โอ้โห โอ้โหเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ โอ้โห เปลี่ยนกรองแอร์นะฮะโอ้โหต่างๆใหม่หมดนะฮะโอ้สุดยอดเลย โอ้โหฮีเตอร์ยังใช้ได้ด้วยนะครับไม่ตัดออกนะฮะ คันนี้เนี่ยเดี๋ยว เอาไปทำสีเพิ่มเติมก่อนนะครับตอนนี้มันยังดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปปะยางด้วยยางมันแตกหนึ่งเส้นนะครับ นะฮะ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบสายเขียวนะครับเขียวเหนียวซับนะครับหรือว่าพรรคเขียวคอมมิวนิสต์ <laughs> นะฮะก็เตรียมตัวเลยนะครับเดี๋ยวเก็บสีเสร็จแล้วเดี๋ยวคันนี้นะผมจะเอาเบาะออกนะครับแล้วก็จะฉีดซักพรมต่างๆให้หมดเลยนะฮะนะครับเพื่อ reset ระบบใหม่ให้หอมๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ให้มีพวกฝุ่นหรือพวกอะไร ต่างๆนะเอาเบาะออกแล้วก็เอาพรมเนี่ยมาฉีดปืนนะครับแล้วก็มาซักแฟบนะครับนะครับแล้วก็ย้ายไปอีกคันหนึ่งครับฝั่งซ้ายนะฮะคันนี้ยังอยู่นะครับยังขายอยู่เหมือนกันนะฮะนะครับถ้าใครสนใจก็นะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้านะครับสำหรับ เอ สามสาม คันนี้นะครับ <laughs> แหมลงคลิปเดียวยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวไปเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตอนนี้เอาไฟตาไปขัดนะครับ นะฮะระบบโอ้โหดูอะ เย็นมากดู ให้จับเลยนะครับแล้วก็คอมเนี่ยเงียบสุดๆเลยนะครับ คือระบบแอร์เนี่ยถ้ามันไม่สะอาดเนี่ยแป๊บเดียวละครับต่อให้ทำใหม่มันก็อยู่ได้ไม่นาน นะฮะอื้อหือเนี่ย เย็นเจี๊ยบดูน้ำดูน้ำดูน้ำ โอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผมนะฮะสวัสดีครับ